สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงพัฒนาภาษาไทย ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็เห็นเด็กๆนะคะ หัดอ่านสระเอาค่ะ คุณครูก็ได้ดูคลิปของเด็กหลายๆคนเลยนะคะ เก่งมากๆ ต้องขอชื่นชมขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่เป็นโค้ชที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สอนเด็กๆได้เยี่ยมมากๆ หัดอ่านสระเอาไปกับผู้ปกครองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต้องขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ให้ดาวไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ คุณครูก็ได้ลงคะแนนให้ดาวเด็กๆไปแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูไม่ได้มาสอนเด็กๆอ่านสระเอาค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านสระอำ เอ๊ะ จะยากหรือจะง่ายกว่าสระเอาที่เราเคยเรียนกันนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสระอำเขียนยังไง อย่าพึ่ง ไม่อยากเขียนการบ้านไม่อยากทำงานไม่เอานะคะ เด็กๆ เด็กๆของคุณครูน่ารักทุกๆคน เด็กๆต้องบอกว่าพร้อมแล้วค่ะ คุณครูจะถามอีกหนึ่งครั้ง พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะสระอำค่ะ ลุย เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปิดไปในหน้าที่ 26 และหน้าที่ 27 26 มีเลขอะไรบ้างคะบูรณาการคณิตศาสตร์ 26 มีเลข 2 กับเลข 6 27 มีเลข 2 กับเลข 7 เดี๋ยวเราไปดูกันสิคะว่าหน้าที่ 26 นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนสระอำตามรอยประและหัดอ่าน เดี๋ยวคุณ Kru Toey จะพาเด็กๆไปเขียนสระอำกัน สระอำนะคะก็จะมีตัวกลมๆอยู่ด้านบนแบบนี้เด็กๆจับดินสอให้มั่นคงแข็งแรง และก็เขียนตามรอยประตามคุณ Kru Toey เลยนะคะ นี่เด็กๆสระอำนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ อีกตัวไหมคะเด็กๆ มีวงกลมด้านบนแล้วก็มีสระอา รวมกันเป็นสระอำ เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ ต่อไปไปดูหน้าที่ 27 เดี๋ยวคุณ Kru Toey จะพาเด็กๆหัดอ่านสระอำนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยประและหัดอ่านนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีคำสระอำอยู่ทั้งหมด 16 คำด้วยกันนะคะเด็กๆ คำแรกไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆต้องเขียนตามรอยประก่อนนะคะ แล้วค่อยหัดอ่านนะคะ อย่าลืมส่งคลิปหัดอ่านภาษาไทย หัดอ่านสระอำมาให้คุณ Kru Toey ดูด้วยนะคะ คำแรกไปอ่านพร้อมคุณครูเลยไหมคะเด็กๆกอำ กำ ขออำ ข จออำจำ ดออำดำ อีกรอบไหมคะเด็กๆแถวนี้ กออำกำ ขออำขำ จออำจำ ดออำดำนะคะ ไปดูแถวต่อไปเลยไหมคะ ตออำตำ ทออำทำ รออำรำ ลออำลำ ตอเต่าสระอำค่ะ ตออำตำ ทออำทำ รออำรำ ลออำลำ ตัวนี้กระดกลิ้นด้วยนะคะ รำรอเรือและลำลอลิง ต่อไปบรรทัดต่อไปค่ะ ยออำยำ สออำสำ ชออำชำ นออำนำ อีกรอบค่ะ ยออำยำ สออำสำ ชออำชำ นออำนำนะคะ ต่อไปคอควายค่ะ คออำคำ ทีนี้มีวรรณยุกต์เป็นไม้เอกแล้วนะคะเด็กๆ คออำคำ คำไม้เอก ค่ำ คออำคำ คำไม้เอก ค่ำ ต่อไปเป็นนอหนูสระอำแล้วก็ไม้โทนะคะ นออำนำ นำไม้โท น้ำ นออำนำ นำไม้โท น้ำ ต่อไปถอถุงค่ะ ถออำถำ ถำไม้โท ถ้ำ ถออำถำ ถำไม้โท ถ้ำ เราจะมาอ่านสามคำนี้กันใหม่นะคะ คออำคำ คำไม้เอก ค่ำ นออำนำ นำไม้โท น้ำ ถออำถำ ถำไม้โท ถ้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็อัดคลิปหัดอ่านสระมาให้คุณ Kru Toey ดูด้วยนะคะ ใครอัดคลิปส่งมาคุณ Kru Toey มีคะแนนพิเศษให้นะคะ เด็กๆ คุณครูก็ได้เก็บคะแนนของเด็กๆ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณ Kru Toey ใหม่นะคะ ช่วงบ่ายคุณครูมีอะไรสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ทำกันบ้างนะ วันนี้คุณครูแว่นคุณ Kru Toey จะพาไปทำอะไรหรือเปล่า อย่าลืมรอดูกันนะคะเด็กๆอย่าลืมกินข้าวนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็รอเรียนกับคุณ Kru Toey ในช่วงบ่ายนะคะ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย